สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูไนซ์พามาแกลเลอรี่ เป็นแกลเลอรี่ของนักสะสมศิลปะชื่อโรเบโต คาซามอนตี โรเบโต คาซามอนตีนะคะ เป็นนักสะสมศิลปะที่เขาได้เก็บรวบรวมงานศิลปะที่เขาสนใจและซื้อเก็บมานะคะ จากจิตรกรทั่วโลก มาไว้ที่แกลเลอรี่แห่งนี้ที่เมืองฟลอเรนซ์ ค่าเข้าชมแกลเลอรี่นี้นะ คนละ สิบ ยูโรเท่านั้นค่ะ และคุณจะไม่สามารถที่จะซื้องานศิลปะออกไปจากแกลเลอรี่นี้ได้ เพราะว่าโรเบโตเขาต้องการที่จะให้คนอื่นชมงานที่เขาได้เลือกสรรแล้วเอามาเก็บที่แกลเลอรี่ของเขาค่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือเขาต้องการที่จะโชว์งานศิลปะที่เขาได้เก็บสะสมนั่นเองค่ะ ที่น่าสนใจของแกลเลอรี่นี้ก็คือ งานศิลปะแต่ละชิ้นจะเป็นการประกอบสิ่งของเครื่องใช้มาเป็นงานศิลปะ อาจจะไม่ใช่ศิลปะที่เราเคยเห็นทั่วๆไป เช่นงานวาดงานเพ้นท์หรือการลงสีน้ำมันสีน้ำหรือว่าสีอะคริลิกค่ะ แต่จะเป็นการใช้ของใช้รอบตัว เช่นอย่างรูปที่คุณเห็นรูปนี้เนี่ยเป็นรูปใบไม้แห้งนะคะ เป็นใบไม้จริงๆเลย แล้วก็เก็บรวบรวมมาใส่ในลวดเหล็กนะคะ เหมือนลักษณะกรอบรูป พออ่านประวัติของจิตรกรคนนี้นะคะ ก็ทราบว่าเขาเป็นนะคะ ชาวนาที่อยู่ในชนบท แล้วเมืองเมืองนี้ก็มีใบไม้มีต้นไม้เยอะมากๆเลย เขาก็เลยนำใบไม้แห้งเหล่านี้มารังสรรค์เป็นงานศิลปะ และก็งานนี้นะคะ ก็เป็นงานที่น่าสนใจอีกงานหนึ่ง เป็นงาน Afternoon Tea จิตรกรคนนี้ได้นำโต๊ะนะคะ ที่มี Afternoon Tea ก็คือถ้วยกาแฟ จานเค้ก แล้วก็จานขนมเนี่ยที่ทานแล้วนะคะ มาสตาฟเก็บมาเป็นงานศิลปะด้วยค่ะ ท่านใดมีโอกาสนะคะ มาฟลอเรนซ์ก็อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมนะ เพราะว่าศิลปะแต่ละชิ้นนะคะ ที่โรเบโตเนี่ยได้เก็บสะสมเป็นศิลปะที่น่าสนใจมากๆ เป็นลักษณะศิลปะแบบโมเดิร์นนะคะ ก็จะมีทั้งงานปักก็มี หรือแม้กระทั่งการเผาเบสนะคะ เครื่องสีเนี่ย แล้วมาทำเป็นศิลปะก็มี แล้วก็มีนะคะ จิตรกรท่านหนึ่งก็แกะนะคะ เครื่องใช้ที่เป็น คล้ายๆกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ที่เป็นอุปกรณ์นะคะ ก่อสร้างแกะออกมาแล้วก็มาประกอบใหม่เป็นงานศิลปะค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็ครูไนท์จะพาชมรอบๆนะคะ ในแกลเลอรี่นี้นะคะ ขอให้ enjoy นะคะ แล้วก็สนุกกับการชมแกลเลอรี่นี้ แล้วถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมานะคะ